สวัสดีครับผมแดนพิชิต PK แสนชัยมวยไทยยิมครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
เกือบเดือนครับผม
แล้วตั้งแต่โควิดปิดโควิดมานี่เราต่อยไฟต์สุดท้ายไว้ที่
เชฟบุญธรรมครับ
อ๋อศึกเชฟบุญธรรมแล้วก็ปิดโควิดพอดี
ครับผม
ใช่ไหมตอนนั้นเราต่อยที่เชฟบุญธรรมเนี่ยเจอใครไว้
ยอดดวงใจครับ
เป็นไง
เสมอครับ
เสมอเข้ามา
ครับผม
แล้ววันนั้นเวทเท่าไหร่จำได้ปะ
121หรือ22เนี่ยผมจำไม่ได้ครับ
ตอนนี้แล้วช่วงที่ปิดโควิดนี่เราได้ฟิตซ้อมไว้ไหม
ครับผม โอ้ซ้อมมาครับซ้อมมาเรื่อย
เราก็ยังซ้อมต่อเนื่องไว้ใช่ปะพอเขาเปิดปุ๊บเราพร้อมทันที
ๆครับผม
อย่างวันนี้เรามาเป็นไงน้ำหนัก
น่าจะมาพอดีครับ
ก็คือถ้าสอบมาจากที่ค่ายแล้วเป็นไงบ้าง
พอดีครับ <laughs> ครับผม
พอดีพอดีใช่ป่ะคือไม่ให้มาเกินไม่คือถ้ามาก็เกินนิดหน่อย
ครับ ครับผม
อย่างวันนี้เราเจอกับ
ยอดไอ สมานชัยครับ
สมานชัยใช่ไหมเคยเจอมาไหม
ไม่เคยครับ
อ๋อแล้วได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาป่ะ
ดูครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไร
มวยขวาก็มีฝีมือครับมีต่อย เตะขา
แล้วอย่างของเรา
แล้วก็ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราวางเกมวางแผนมาไง
ก็เล่นฝีมือไปก่อนครับ
ก็ไปเรื่อยๆใช่ป่ะค่อยๆดูไปก่อนตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
ครับผม 22ครับ
เราสูงเท่าไหร่
167มั้งครับ
เราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
บุรีรัมย์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อยที่กลับมา
ก็ ช่วยเป็นกำลังใจครับผมจะเอาชัยชนะกลับ
เต็มที่แน่นอนเนาะ
บ้าน ครับผม
โอเคขอให้น้องโชคดีครับผมครับ